สโมสร Arsenal ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1886 โดยกลุ่มคนงานที่อยู่ในโรงงานผลิตอาวุธแหละครับผม Woolwich Arsenal Armament นะครับผม ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาใช้ชื่อว่า Dial Square นะ พวกเขาได้เป็นแชมป์ไปทั้งหมด 13 สมัย แล้วก็ยังได้ถ้วยภายในประเทศไปอีก 14 สมัยด้วยกัน ชื่อเล่นที่ผู้คนเรียกกันว่า The Invincible หรือว่าไร้พ่ายเนี่ย เกิดขึ้นในปี 2003-2004 นะ ตอนนั้นเนี่ย Arsenal จบลีกด้วยการไร้พ่ายนั่นเองครับ ไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะไป 26 แมตช์แล้วก็เสมอไป 12 แมตช์ แล้วก็ต่อมาครับผมในปี 2006 เนี่ยบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก Arsenal เข้ารอบชิงได้แต่ว่าแพ้ไปในรอบชิงนะ แต่ว่าทำสถิติก็คือเก็บ clean sheet 10 แมตช์รวดเลยตั้งแต่เล่นบอลยูฟ่ามาไม่เสียประตูจนรอบชิงนั่นแหละ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะครับวันนี้เรามาทำในสิ่งที่ปืนใหญ่ Arsenal ควรทำกันนะ Arsenal เนี่ยเป็นทีมที่ผมคิดว่าเล่นบอลได้ดีเล่นได้บอลได้มันมากนะทุกยุคทุกสมัยเลยตั้งแต่ยุคเวนเกอร์แล้วจนเปลี่ยนมาเรื่อยๆเลยผมว่า Arsenal เป็นทีมที่ผมว่าดูก็สนุกอะสนุกดูเล่นแล้วสนุกนะแต่น่าเสียดายที่เรียกว่าคือยังไม่ได้จับถ้วยแชมป์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนั่นแหละคือทรงมาดีมากๆ Arsenal ไม่ต้องเสียใจไปนะแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย Arsenal เป็นทีมที่แบบสำเร็จประสบความสำเร็จแน่ๆนะฮะก่อนอื่นครับผมก่อนจะเริ่มคลิปผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้ผมจะพยายามไม่พูดเสียงดังมากๆนะเพราะว่าจากคลิปที่แล้วผมไปนั่ง <laughs> ย้อนดูแล้วคือแบบเวลาผมตะโกนใช่ไหมเหมือนหูฟังผมเปลี่ยนหูฟังใหม่ไงแล้วแบบไมค์มันจะเหมือนแบบแตกอะเสียงแตกมันจะแบบเวลาตะโกนดังมันจะป๊อกแล้วมันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นผมจะพยายามควบคุมอารมณ์ให้พูดเสียง เป็น ปกติแล้วกันนะครับก็ Arsenal เพิ่งพลาดแชมป์ไปครับผมแชมป์อยู่ในกำมือแต่ว่าพลาดไปเองแหละเรียกว่าตื่นไปเองตื่นเต้นไปเองนะก็น่าเสียดายนะครับผมพูดง่ายๆ ปีหน้าเอาใหม่อย่าท้อจริงๆแล้วเนี่ยขุมกำลังของ Arsenal ผมว่าโอเคมากๆเลยนะเรียกว่า ดีทุกตำแหน่งนะครับผมแต่ถ้าให้หาจุดที่ผมคิดว่าควรจะเปลี่ยนก็คงจะเป็นตำแหน่งนี้แหละกรานิตชาก้าผมตำแหน่งกองกลางของ Arsenal นั่นเองนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะชาก้าเนี่ยคือดีแต่ว่าผมคิดว่าคุณภาพของชาก้าเนี่ยเอาตามตรงนะผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่จะมาเล่นให้เป็นตัวจริง Arsenal จริงๆนะผมคิดว่าอย่างนั้นจริงๆนะ คือเป็นกองกลางที่ออกบอลดีอ่ะแต่ว่า คือมันช้า เข้าบอลโฉงฉางนะครับผมคือเรียกว่าทำอะไรได้น้อยไปนิดนึงนะครับผมออกบอลดีอย่างเดียวแหละแต่ก็ผมเข้าใจว่าผูกพันกับ Arsenal ใช่ปะตั้งแต่ย้ายมาจากเยอรมันก็คือมาอยู่เป็นตัวหลักของ Arsenal เลยนะครับผมถึงจะเป็นเซนเตอร์ฟิลด์แต่ก็ถอยไปเล่นกลางรับให้ตัดบอลไม่ค่อยเก่งก็เน้นหนักไปเลยก็นั่นแหละผมว่าแฟนๆ Arsenal ก็คงชอบนะ ผมก็ชอบนะสไตล์แบบนี้นะถึงจะแดงเยอะไปหน่อย <laughs> นั่นแหละแต่ผมคิดว่าตำแหน่งนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยครับผมขายทางมหาเทพไปก่อนเลยนะครับผมเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียผมว่าไม่ดีพอที่จะมาเป็นนักเตะ Arsenal นะผมว่าให้โอกาสมาเยอะมากละ Arsenal น่ะเอ็นเคเทียนี่คือไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำเพื่ออะไรคือเด็กเด็กจริงแต่คือ ไม่พัฒนาเลยนะแทบจะไม่พัฒนาเลยนะครับผม มาครับผมดีลแรกที่เกิดขึ้นนะในตำแหน่งกองกลางที่ผมพูดไปว่าเราต้องหาตัวมาเปลี่ยนทางกานิชาก้านะโรโวมาเยอร์นะครับผมกองกลางดาวรุ่งจากสเตทแดเรนัสนะจากลีกฝรั่งเศสนะ ก็นั่นแหละแลกกับกานิชาก้าเลยบวกไปอีก5ล้านยูโรก็ราคาประมาณ30กว่าล้านได้นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมก็กองกลางจากฝรั่งเศสนะก็จะเข้ามาเป็นตัวหลักของเราในฤดูกาลนี้เลยค่าพลัง79นะดูเป็นการ downgrade นิดนึงแต่ผมว่าในระยะยาวผมว่าน่าจะใช้งานได้ยาวๆเลยนะในเมื่อเราขายทางมหาเทพไปผมก็ต้องหาศูนย์หน้าตัวใหม่เข้ามาครับผมอีวานนิสสันนะศูนย์หน้าชาวบราซิเลียนจาก FC ปอร์โตผมจะเข้ามาเป็นตัว rotation ของทางกราเบียลเกซุสในฤดูกาลนี้นะเป็นชาวบราซิลเหมือนกันนะซื้อมาจาก FC ปอร์โต้ครับผม33ล้านยูโรอายุเพียงแค่22ปีเท่านั้นเองก็ฤดูกาลนี้ผมแผนการเล่นของ Arsenal เราผมก็จะเล่นแผนที่ Arsenal ใช้เลยนะครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูก็แรมสเดลนะ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นกราเบียลจับคู่กับทางวิลเลียมซาลิบานะแบ็กซ้ายเทียนี่นะผมใช้เป็นเทียนี่แทนทางซินเชนโกเพราะว่าค่า physical เนี่ยของเทียนี่ดูดีกว่านะแล้วก็แบ็กขวาเป็นเบนจามินไวท์นะกลางรับเป็นปาเต้ครับผมแล้วก็คู่เซนเตอร์ฟิลด์2ตัวเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมกับทางโรโวมาเยอร์ที่เราซื้อมานะแล้วก็ข้างหน้าทางซ้ายเป็นมาร์ตินเนลลี่ทางขวาซาก้าแล้วก็หน้าเป้าเป็นกราเบียลเกซุสผมให้โอกาสเกซุสนะอีกหนึ่งฤดูกาลถ้าฤดูกาลหน้าไม่ดีผมจะเปลี่ยนละเป้าหมายของ Arsenal ครับไม่ต้องห่วงครับผมว่าเอาจริงๆนะเป้าหมาย Arsenal นะคือการไปบอลยูฟ่าก่อนอันดับแรกอย่าเพิ่งหวังถึงแชมป์ ฤดูกาลแรกของปืนใหญ่ Arsenal ครับอย่างที่รู้กันว่า Arsenal เนี่ยไปเล่นบอลยูโรป้านะแล้วก็บุกมาถึงรอบชิงได้ครับผมเราจะเจอกับทางเรอัลเบติสครับจากสเปนนะลาลิกาสเปนก็ถ้า เราชนะก็ การันตีตั๋วไปเล่นยูฟ่าเลยครับผมนักเตะเหนื่อยนิดหน่อยนะแต่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ 2-0 ชิวๆ แรมสเดลเจ็บนะแต่น่าจะ หายทันฤดูกาลหน้านะครับผมไม่น่าเจ็บหนักอะไรโอเดการ์ดกด2ตีตั๋วไปยูฟ่าเลย เรียกว่าเฉียดฉิวนะถ้าเราไม่ชนะบอลยูโรป้าเราอดไปบอลยูฟ่าในฤดูกาลหน้าเลยนะเราได้ที่5ผมในลีกนะเฉือนกับแมนยูแต้มเดียวเองนะแมนยูมากกว่าเราแต้มหนึ่ง73เรามี72คือถ้าเราไม่ชนะเบนติกก็คือไปเล่นยูโรป้าต่อแต่ก็นั่นแหละชนะก็คือได้ไปยูฟ่า4ทีมนะครับผมลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีแมนยูแล้วก็เรา Arsenal บูกาโยซาก้า เกินไปเปล่าน้อง 35 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ครับผมค่าพลังบวกขึ้นมา 5 เป็น 90 เลย อายุเพียงแค่ 21 ปีแต่พลัง 90 แล้ว คือถ้าแบบผ่านไปสัก 4 ปี 5 ปีนี่น่าจะอายุพลังประมาณแบบ 150 ได้นะ กราเบียลเกซุสครับผมเป็นฤดูกาลที่ดีเลยนะ 29 ประตู 8 แอสซิสต์อย่างที่ผมบอกต้นการว่าเกซุสเนี่ยถ้าฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ไม่ดีผมอาจจะเปลี่ยนนะ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีเพราะฉะนั้นก็ใช้ไปก่อนนะกราเบียลมาตินเนลลี่ครับผมโอ้โห23 ประตู 9 แอสซิสต์พลังบวกมา 5 เป็น 87โหแสดงว่าปีกสองข้างเรานี่คือแบบสุดมากนะซาก้ากับมาตินเนลลี่เนี่ยมาตินโอเดกาและผมกัปตันทีมของเรา 11 ประตู 13 แอสซิสต์ผมเปลี่ยนให้มาเล่นเป็นเซนเตอร์ฟิลด์นะเป็นกองกลางธรรมชาติเลยนะฮะเพราะว่าแผนเรามันไม่มีกลางรุกไงโลโวมาเยอร์ครับฤดูกาลแรกกับทีมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะ 9 ประตู 8 แอสซิสต์ถือว่าแจ่มเลยคิดถูกที่ซื้อมาแทนทางกานิชาก้าโอ้โห ฤดูกาลนี้ผมฤดูกาลแรกของเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเรามีงบอยู่ 255 ล้านยูโรคือบอร์ดให้มาเสริมอะไรเนี่ยคือไม่รู้จะเสริมอะไรแล้วนะจริงๆผมอยากใช้ชุดนี้แต่ว่า ผมอาจจะเสริมพวกตัว rotation นะพวกตัวสำรองให้มันแน่นขึ้นกว่าเดิม200 กว่าล้านเอามาทำไมเนี่ยก็เรียกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะตัว rotation ที่ผมเสริมเข้ามาผม <laughs> ตัว rotation นะล้อเล่นล้อเล่นไม่โลหรอกเอาไมเคิลแองเจโลมาเป็นตัว rotation ได้ยังไงนะครับผมก็250 ล้านยูโรที่บอร์ดเราให้งบมาผมก็แบบขี้เกียจจะคิดแล้วนะก็เสริมตำแหน่งที่คิดว่า น่าจะเอามา เรียกว่าแบก Arsenal ได้ตลอดกาลเลยครับผมคิริยันเดอะไมเคิลแองเจโรนินจาเต่าเอ็มบัปเป้นะครับผมก็เสริมเข้ามากำลังจะหมดสัญญากับทางเปเช่ด้วยก็เลยได้ราคาดีนะซื้อมาด้วยราคาประมาณ170 ล้านยูโรนะครับผมเรียกว่าราคานี้กับเอ็มบัปเป้เนี่ยเรียกว่าคุ้มเกินคุ้มนะไหนๆก็เป็นปีแรกในฟุตบอลยุโรปของปืนใหญ่ Arsenal แล้วก็มีงบด้วยไงก็เลยจัดซะเลยครับนินจาเต่าเข้าทีม ศูนย์หน้าตัวเป้าของเรา นักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมเสริมเข้ามาแล้วครับผมอันนี้เป็นตัว rotation จริงๆละนาธานอาเก้ครับพี่เอกของเรานั่นเองก็เป็นเซนเตอร์แบ็กชาวเนเธอร์แลนด์นะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ของในเกมนี้น่าจะย้ายไปอยู่กับทาง เซาท์แฮมป์ตันหรือเปล่าผมไม่จะเห็นผ่านๆอยู่นะแต่ว่า มีประโยชน์มากครับผมตำแหน่งกองหลังนี่ผมเห็นว่า Arsenal มีปัญหามากเพราะว่า ลองจากตัวจริงเนี่ยจากทางซาลิบากับทางกาเบรียลมากันเยสเนี่ยคือลงมาก็เป็นล็อบโฮลดิ้งอ่ะคือ มึงจะไว้ใจได้หรือเปล่านะโฮลดิ้งอย่างเงี้ยกีวีออย่างเงี้ยปาโบมาลีอย่างเงี้ยจะรอดไหมนะคือมันถามว่ามีความสามารถไหมผมว่ามีความสามารถแหละแต่ว่า มันไว้ใจได้ไหมอ่ะมันก็ยังไว้ใจไม่ได้ใช่ป่ะก็เลยต้องซื้อตัวที่แบบแน่นนิดนึงมานาธานอาเก้นะผมเซนเตอร์แบ็กเล่นเป็นเซนเตอร์ได้เล่นไปเป็นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับผมมีประโยชน์มากๆเลย ฤดูกาลนี้ครับผม big deal ที่เกิดขึ้นก็คือไมเคิลแองเจโลเอ็มบัปเป้นะครับผมมันก็นำมาใช้เป็นกองหน้าตัวเป้าของเราเลยตำแหน่งอื่นยังเหมือนเดิมนะที่เสริมเข้ามามีแค่ทางเอ็มบัปเป้กับทางนาธานอาเก้ที่เป็นตัวสำรองนะครับแน่นอนครับผมว่าการเสริมนินจาเต่าเข้ามาเนี่ยความคาดหวังต้องสูงแน่นอนเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ผมหวังถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะดูตัวลุกก็เด็ดตัวลุกแม่งคือแบบอลังจัดอะมาร์ติเนลลี่88ซาก้า90เอ็มบัปเป้93คือรวมกันนี่เกือบจะ300แล้วนะโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของ Arsenal มาถึงแล้วครับผมแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลครับผมเราจะเจอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะอันดับที่7ของตารางแต่ที่สำคัญคือตอนนี้เราอยู่อันดับ1นะมีอยู่80แต้มที่2ลิเวอร์พูลมีอยู่78แต้มซึ่งผมคิดว่าถ้าแมตช์เนี้ยเราแค่เสมอนิวคาสเซิลเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะแชมป์ละเพราะว่าประตูได้เสียเราดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่4ลูกนะผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะถล่มในแมตช์สุดท้ายถึง4ลูก5ลูกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะปัญหาเดียวของเราเลยครับผมคือทางบูกาโยซาก้าโดนติดโทษแบนนะที่เรียกว่าโดนใบเหลืองครบก็เลยพลาดโอกาสลงไปก็ต้องใช้เป็นกราเบียลเกซุสถ่างมาเล่นทางขวาแทนนะ ก็ผมก็ยังไหวนะนิวคาสเซิล เสมอโอเค ได้ลุ้นนิดนึง <laughs> ก็ต้องลุ้นว่าลิเวอร์พูลจะยิงถล่มเขาหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ถล่มก็นั่นแหละ 1-1 น่าจะนำมาร์ติเนลลี่แบบแล้วก็โดนไอแซคเสมอ แชมป์เรียบร้อยจบไปครับผมแชมป์ของ Arsenal นะ81แต้มแสดงว่าลิเวอร์พูลแพ้นะสุดท้าย <laughs> ไม่ขยับเลยนะครับผมถือว่าสวยงามประเดิมแชมป์แรกเรียบร้อยต่อจากพรีเมียร์ลีกครับผมยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับผมรอบชิงฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม Arsenal เข้ามาได้นะเรามาเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผมปา <laughs> เอ็มบัปเป้เจอทีมเก่านะมาเราชุดฟูล กับปารีสที่ก็ดีอยู่ปะวะก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนเยอะมีแค่เบอร์นาร์โดซิลวาหรือเปล่าอินคาดี้ดานจูม่านะผมว่าเราน่าจะโอเคอยู่ 2-0 จบ ดับเบิลแชมป์นะครับผม <laughs> แชมป์ลีกกับแชมป์ยูฟ่ามาร์ติเนลลี่เบิ้ลเลยเหรอ2ลูก โคตรเอาเรื่อง ไม่แปลกใจให้ผมคนที่ยิงประตูมากสุดนะคิริยันเอ็มบัปเป้ครับนินจาเต่าของเรา40ประตู8แอสซิสต์นะ25ลูกในลีกตามมาด้วยกราเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับผม35ประตู7แอสซิสต์แผงหน้านี่คือแบบโอเคจะจัดเลยบุกาโยซาก้า20ประตู11แอสซิสต์มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมครับผม11ประตู14แอสซิสต์โรโวมาเยอร์ก็ถือว่าปรับตัวกับทีมได้อย่างลงตัวครับผม10ประตู15แอสซิสต์นะแอสซิสต์มากสุดในทีมคีรานเทนี่อย่างเอาเลยว่า7ประตู5แอสซิสต์บวกมา3เป็น87ตอนแรกผมนึกว่าแบ็กซ้ายขวาเนี่ยผมกะจะเปลี่ยนนะแต่คือถ้าฟอร์มดีขนาดนี้ก็ ผมคิดว่าคงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วล่ะฤดูกาลนี้ผมคาดว่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเรานะ เพราะว่าเราเนี่ยกวาดแชมป์ไปหมดละ แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้แล้ว แชมป์ยุโรปก็ได้แล้วนะครับผม เรามีงบอยู่ 132 ล้านยูโร ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะไม่ต้องการเสริมใครเพิ่มแล้วนะ อาจจะใช้พวกบรรดา ที่เรามีอยู่แหละ ผมว่าดีอยู่แล้วนะ คือว่าไหนๆแล้วก็มีงบนะ แล้วก็ผมก็ไปมองขุมกำลังของเราเนี่ยว่า คือเรามีงบเนี่ย แล้วก็มันตำแหน่งไหนที่มันแบบเหมาะสมที่จะเสริมวะนะ ผมก็เห็นตำแหน่งนี้ครับผม ตำแหน่งกองกลางตัวรับนะ ผมเลยเสริม รูเบนเนเวสเข้ามา จากวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์นะ คือตอนนี้เนี่ย Arsenal คือเป็นโทมัสปาเต้เป็นกลางรับ แล้วก็คือถ้าขาดปาเต้ก็เหมือนขาดใจอ่ะ คือแบบไม่มีใครจะแทนจริงๆนะ ไม่มีใครที่เล่นสไตล์โทมัสปาเต้อ่ะนะ ถ้าไม่มีทางรูเบนเนเวสเนี่ยสำรองก็จะเป็นทาง โมเมดเอลเนนี่แล้วก็ <coughs> โมเมดเอลเนนี่แล้วก็ทางแซมบี้โลโกงกานะ แต่ว่าคุณภาพมันยังไม่ถึงขั้นไงผมก็เลยซื้อทางรูเบนเนเวสเข้ามาครับผม เอาโลกองกาบวกกับอีก 60 ล้านยูโรก็ประมาณ 75 ล้านยูโรได้นะ ไม่น่าถึง 80 แต่ประมาณนี้นะ ก็มาเป็นตัวสำรองของทางปาเต้อีกทีหนึ่งนะ เล่นเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ได้ เล่นเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ <laughs> เล่นเป็นกลางรับได้แล้วกันนะครับผมเซนเตอร์ดีเฟนซีฟมิดฟิลด์ฤดูกาลนี้ผมขุมกำลังของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนใครเลยครับตำแหน่งตัวจริงนะ เราแค่เสริมทางรูเบนเนเวสมาเป็นตัว rotation ของทางบรรดากองกลางของเรานะครับผมหน้าที่ของเราในฤดูกาลนี้นะครับผมก็แค่ป้องกันแชมป์เท่านั้นเองแชมป์ลีกแชมป์ บอลยุโรปแชมป์บอลถ้วยอะไรกันแล้วแต่เราจะทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้นะ แล้วเราก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งครับผมรอบชิงบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ รอบนี้เราเจอทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม เราผ่านทางแอตเลติโกมาดริดมาได้นะ ถือว่าโอเคแหละมาเจอปารีสในลีกครับผม Arsenal เราจบที่2คะแนนยังกับของจริงนะ แต่ลิเวอร์พูลที่3ว่ะนะซิตี้ที่1ครับผมเราที่2ลิเวอร์พูลที่3แล้วก็แมนยูที่4นะเวสต์แฮมขึ้นมาที่5เลย ก็ถือว่าโอเคนะ ถึงยังไม่ได้แชมป์แต่ก็ยัง top 4 ไปเล่นบอลยูฟ่าในฤดูกาลต่อไปนะครับ กองทัพปืนใหญ่ของเราครับผมดีที่ไม่มีใครเจ็บแล้วก็ไม่มีใครโดนแบนนะ ก็ชุดใหญ่ของเราเลยครับแรมสเดลผู้รักษาประตูผม back four ของเรากราเบียลมากันเยสจับคู่กับทางวิลเลียมซาลิบานะ แล้วก็แบ็กซ้ายเป็นคีรานเทียนี่แบ็กขวาเป็นเบนจามินไวท์นะครับผมกองกลางตัวรับบูถูกวะเนี่ยโทมัสปาเต้ขาดปาเต้เหมือนขาดใจนะ แล้วก็คู่เซนเตอร์ฟิลด์2ตัวครับผมโรโวไมเยอร์ที่เราซื้อมา 89 เลยนะ แล้วก็มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีม แล้วก็ตัวรุก 3 ตัว มาร์ตินเนลลี่ บุกาโยซาก้า แล้วก็หน้าเป้าเป็นนินจาเต่าแล้วก็ผมไมเคิลแองเจโร คีเลียน เอ็มบัปเป้ สำรองแล้วก็ดูดีเลยนะ กาเบรียลเกซุส 88 แต่เป็นสำรองอ่ะ คือเป็นทีมอยู่ทีมอื่นคงตัวจริงไปแล้วนะฮะ เอมิลสมิธโรนะครับผม รูเบนเนเวส อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก โทมิยาสุ อาเก้ แล้วก็แมตต์เทอร์เนอร์ครับโกสำรอง ทีนี้เนี่ยหลายๆคนถามมาเรื่องเอาให้ดูบอทเล่นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาทำให้แบบละเอียดละเอียดเลยแล้วกัน จดจำและนำไปใช้นะทุกคน ขั้นแรกเรามาที่ team sheet ครับผมเราต้องสร้างแผนการเล่นมาใหม่อีกหนึ่งแผนนะ นี่ เราจะ Import ก็ได้นะ หรือว่าสร้างใหม่ก็ได้ ค่าเท่ากันนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เราใส่นักเตะที่เราไม่ใช้อะอย่างเช่นเนี่ยริวอีสเป็นสำรองดาวรุ่งเราไม่ได้ใช้แล้ว เราเปลี่ยนขึ้นมาเป็นตัวจริงครับแทนมาร์ติเนลลี่ แค่นี้แหละ จบแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมี2แผน ใช่ไหม มี2แผนต่างกันที่ริวอีสกับมาร์ติเนลลี่ใช่ไหมแค่นี้แหละ ทีนี้ครับผมตอนก่อนเริ่มเกมเนี่ย เราต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะ ก่อนอย่างแรกเลยคือเราต้องปรับไปเลือกแผนที่เราจัดไว้ก่อนที่เป็นริวอีสเนี่ย แล้วก็มาที่ Customize ครับผม แล้วก็มาเลือกที่ Lock to Player จากนั้นให้เราเลือกไปที่ไอ้ริวอีสที่เราเซตไว้นะริวอีสเนี่ยคนเนี้ย แล้วก็กด Done เรียบร้อยละ แล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะปรับแผนเป็นใช้แผนหลักของเรานะ เป็นแผนที่เราใช้มาร์ติเนลลี่อยู่ แค่นี้แหละ ก็จะเป็นการเหมือนเราซิมดูบอทเล่นให้บอทมันเตะแล้วเราก็คอยจัดตัวลงได้ตามปกตินะฮะ ซึ่งแมตช์นี้ผมปารีสแซงต์แชร์กแมงแผน 5-3-2 นะ ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูม่าเซนเตอร์แบ็ก3ตัวโรเจอร์ อีบันเยส อเลสซานโด บาสโตนี แล้วก็เยเร แบ็กซ้ายเป็นนากา แบ็กขวาเป็นอาร์คฮาฟฮาคิมี่นะ กองกลาง3ตัวผมเบอร์นาโดซิลวา ฟาเบียนหลุยเหรอ แล้วก็โตมาเลมาหรือเปล่า แล้วก็ข้างหน้า2ตัวเจอราร์ดเมเรโนจับคู่กับทางดานจูมานะ ไม่รู้ฤดูกาลที่แล้วเราเจอปารีสรอบชิงป่ะ ใช่ป่ะ รู้สึกเหมือนเจอปารีสรอบชิงนะ มาครับผมเกมเริ่มครับผมซานติอาโกเบอร์นาบิวนะ ฝรั่งเศสเจอกับอังกฤษที่สเปนนะครับผม เอ็มบัปเป้เจอทีมเก่าด้วยนะ ไมเคิลแองเจโล เจอปารีสนะ นากา ตรงกลางครับผมดันจูมาตามช่องมาหลุดมาจังหวะแรกของโตมาลงมาบวก 1-0 โดนนำเลย โอ้โห กองหลังเราทำไมพลังเยอะซะเปล่าหรือเปล่าครับ <laughs> มันหลุดมาง่ายจังวะ โตมาเลอมามาจากไหนเนี่ย แต่ปารีสขึ้นนำไปก่อนแล้วฮะ 1-0 อย่างรวดเร็วเลย โอ้ดันจูมาให้มา โอ้โห แล้วคือไม่ได้พะวงเลยครับผมทางกาเบียล ปล่อยให้วิ่งทะลุมาง่ายๆเลย ไซก้อยยิงดีซะด้วย เดี๋ยวเป้ยังไม่ส่ง ให้ทะลุช่องสวยครับไม่ล้ำของซาก้า มาคนเดียวยิงเองติดดอนนารุมา และได้เป็นเตะมุมแล้วครับผมซาก้าเริ่มทักทายก่อน ทักทายบ้างแล้วอานอน มาเยอร์ทะลุช่องมา มาร์ติเนลลี่ให้เอ็มบัปเป้ท่าวิ่งแม่งโคตรนินจาเต่า เอ็มบัปเป้ล็อกติเนลลี่จังหวะหนีดอนโอ้โหตัวแทบพัง มึงกลัวไม่เข้าหรือไงวะ มาร์ติเนลลี่ตีเสมอทันควันเลยครับผม 1-1 จากการประสานงานกันทั้งสองคนนะ มาร์ติเนลลี่กับทางเอ็มบัปเป้ ฝรั่งเศสกับบราซิล แล้วยิงแบบ ผีจับยัดนะครับผมเสาแรกลูกนี้ดอนไม่ทัน อย่างดีครับผมที่ตีคืนกลับมาได้เร็ว โอเดกาดตรงกลางมาเยอร์ เข้าขวาลองยิงติดดอนนารุมะ แผนเดิมครับผมที่ว่างที่มาเตเนลี่ล็อก ตรงกลางมีเพื่อนให้ไม่ผ่านได้อยู่โอเดกาด เข้าสายแล้วลองยิงเองก็ติดดอนนารุมะ เจอกับคีรันเทนี่ผ่านได้ใช้ความเร็วตรงกลางมีเพื่อนอยู่เปิดหักมาถึงเบอร์นาโดยิง <laughs> ยังดีที่แรมสเดลก็ยังไม่หลงเลยครับผม ดู corner ช่วงท้ายเกมของปารีสนะเปิด เสาแรกได้โขกแต่บางๆเลยครับเอ้าแล้ว ฮะจุดโทษเหรอยังบอกว่าแฮนกาเบรียลแฮนเหรอ ฮะ ขอ replay ด่วน ขึ้น อ๋อเหมือนเป็นจังหวะบล็อกบอลหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นผ่านๆโอ้โหแล้วคือกลายเป็นจุดโทษเลยครับผมใช้ครึ่งแรกด้วย ชิปละ ต้องดูว่าโมเรโน ยิงโอ้โหเฉียบคมมากๆ 2-1 ครับผมปารีสขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกเลยฮะ เกอราร์ดโมเรโน ยิงแบบไม่ต้องรับอ่ะ วิ่งมากดแบบเต็มข้อพุ่งถูกทางไม่รู้จะรับได้หมดเลยลูกนี้ ทั้งแรงแล้วก็ทิศทางแบบ perfect เลยบริการมาคนเดียวแล้วไม่มีใครประกบอย่างนี้ <laughs> 2-2 เฉยเลยมาตินโอเดกาดครับผมลากเราวิ่งมาคนเดียวครึ่งสนามเลยนะโอเดกาดไม่มีใครเข้า โอ้โห ปารีสเหมือนเป็นยังเหม่อลอยอยู่ครับไม่ได้ตั้งตัว แบบไปพะวงเอ็มบัปเป้ไงเอ็มบัปเป้ไม่ทำอะไรเลย ปล่อยโอเดกาดวิ่งมาแล้วยิงด้วยขวาเต็มๆครับผม ตีเสมอทันควันเหมือนกันนะเมื่อกี้โดนยิงท้ายครึ่งแรก โอเดกาด คือมาถึงเอ็มบัปเป้แล้วยิงลูกโอ้โหชนคาน โอ้เอ็มบัปเป้ นิดเดียวคืน ทะลุช่องโดนขวางโดยบาสโตเนียมเอาจ่ายไม่ดี มาเยอะให้มาถึงเอ็มบัปเป้ ไม่สาม ยังไม่สามครับผมโดนนารูม่า ผมมียสุต้องมาคุยกับไอเตต้าเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มาเยอะ คืนได้อยู่มาใหม่ ยังไงเนี่ยมึงเล่นอะไรกันเนี่ยมาเยอะ <laughs> ชิงจนมึนแล้วเอลเป้ส่งโอเคยิงเองสวยครับผม 3-2 คิริยานดินจาเต่าเอ็มบัปเป้ผมแม่งสุดจริงๆคนนี้ ผู้เล่นแห่งแชมเปี้ยนครับผมคิริยานเอ็มบัปเป้ 3-2 ขึ้นนำสักทีจากที่โดนเขานำมาทุกตลอดเลยนะ 1-0 ก็โดนนำ2-1 ก็โดนนำนะ แต่ยิงเหนือชั้นมากๆครับผมดีด กึ่งไซก้อยนะยกบอลนิดเดียว นี่ไงเห็นเลย โอเดการ์ดมีซาก้าขวาสุดโล่งๆครับผมมีพื้นที่ บุกโยซาก้ามีเอลเป้ตรงกลางหักไหมหัก หักแล้วส่งมาถึงมาร์ตินโอเดการ์ดต้องดูว่าจะสี่ไหมไม่สี่โอ้โห ติดเซฟ แล้วจ่ายน่ากลัวมากแต่ได้อยู่ มาเยอร์ให้มาโอเดการ์ดมีพื้นที่เอาเลยครับผมจังหวะจะฝังของ Arsenal โอเดการ์ดให้มาที่เอ็มบัปเป้4-2โอ้โหจนได้ผมเกมมันเปิดไง เกมมันเปิดทำให้ปารีสเนี่ยบุกแล้วเราก็ยิ่งมีพื้นที่ในการสวนกลับครับผมแล้วเอ็มบัปเป้นี่ท่าดีใจนี่มีกี่ท่าเนี่ย <laughs> แต่ละลูกไม่ซ้ำกันสักท่าหนึ่งผมยิงต้องชมโอเดการ์ดแหละลูกนี้จ่ายแบบ ได้เปรียบเลยแหละ ยิงเลือกเลยครับยิงเสาไหนก็ได้ ยิงมุมถนัดแล้วนะเอ็มบัปเป้เสาแรกเนี่ย เบอร์นาโดขวาสุดไม่ให้ไปเอง เบอร์นาโดซิลวาผมลากมาคนเดียวให้ฮาคิมี่ ดูว่าฮาคิมี่ย้อน เบอร์นาโดหักเข้าซ้ายแล้วยังไม่มีช่องคืน ถึงเบอร์นาโดหมุนมาถึงเบอร์นาโดยิงติดบล็อก แล้วมาถึงเบอร์นาโดซิลวาติดเทียนี่โอ้โหสุดๆแล้วน่าจะหมดเวลาหรือเปล่าหมดเวลาผม 4-2 Arsenal ทำได้ครับผม เรียกว่าป้องกันแชมป์ยูฟ่าได้สำเร็จนะถึงพรีเมียร์ลีกเราจะเสียให้ซิตี้ไปเรียกว่าสมบัติแบ่งกันชมนะแต่ว่านั่นแหละยูฟ่ามันของจริงเกินเดี๋ยวเราอะเอ็มบัปเป้อะ ตัวเปลี่ยนเลยนะตัวเปลี่ยนเกมโอเดการ์ดเอ็มบัปเป้เนี่ยคือแบบโคตรแบกอะ อะไรครับผมก็นั่นแหละ Arsenal นะจริงๆนะผมว่าทีม Arsenal เนี่ยแทบไม่ต้องเสริมใครเพราะว่าหนึ่งคือเป็นทีมที่ ลงทุนมานานแล้วอะแบบ ปลูกฝังพวกเด็กตั้งแต่2-3ฤดูกาลที่แล้วแล้วที่ตั้งแต่ซื้อหลังชุดใหม่ซื้อกลางมาใหม่ได้หน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็นะก็นั่นแหละพัฒนาตามระบบครับผม เสือไม่กี่ตัวก็โอเคแล้วปาเต้นี่ผมไม่อยากให้ขายเลยว่ะมีข่าวว่าจะขายนะแต่ก็นั่นแหละ ขายก็ขาย นะครับก็จบไปแล้วสำหรับโปรเจกต์สิ่งที่ Arsenal ควรทำนะครับผมก็เรียกว่าใช้เวลาไม่นานนะประมาณ3ฤดูกาลเองปะน่าจะ3ฤดูกาลนะก็ ประสบความสำเร็จนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ เอ็มบัปเป้นี่เป็นนักเตะที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่งบมันมีพอดีก็เลยจัดซะเลยไม่รู้จะซื้อใครนะครับ กลายเป็นดีเลย นะก็ลากันไปด้วยจังหวะดีใจของปืนใหญ่ Arsenal แหละครับผม ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีฮะ